สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบง่ายๆนะคะรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวมณีจันทน์นะคะสวยๆง่ายๆเลยนะคะนี่นะคะใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มจากเส้นยาว หกสิบเซนติเมตรก่อนนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะอ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้ รวบให้กระชับแบบนี้ค่ะ นะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมานะเราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี่นะ ต่อมานะคะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เอาเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สองนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามไปค่ะ นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะได้กระชับแบบนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านนะคะ พลิกกลับมาด้านนี้ พลิกกลับมาด้านนี้นะ เราจะดึงให้กระชับเข้ามาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะเราก็จะจับริบบิ้นนะคะ พาดข้ามสามเส้นนะคะ นี่นะ จับพาดข้ามสามเส้นไปนะคะ จับพาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นนะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี่นะ เราจะเอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมานะคะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งนี้ ตรงนี้นะ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามมาแบบนี้ นี่นะ พอเราได้แบบนี้นะ แล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวใส่เหรียญที่หลังนะ เราก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับเลย ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะเราก็สอดเก็บอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดลอดสามเส้นตามแนวริบบิ้นไปเก็บนะคะ สอดลอดไปเลย นะพอเราได้แบบนี้แล้วนะแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เราจะจับริบบิ้นลงมาแบบนี้ พับริบบิ้นมาด้านหลังนะคะหนึ่งครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งแบบนี้นะเราก็จะสอดเข้าในหน้าเส้นของตัวเองนี้นะคะ แล้วลอดสองเส้นออกมาแบบนี้ นี่นะเราก็กดไว้ตรงนี้ กดไว้แน่นๆเลยนะแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้ตัดมุมแบบนี้นะนี่นะคะ พับมาด้านหลังนะคะพับมาด้านหลังหนึ่งครั้ง แบบนี้แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะสอดหน้าเส้นของตัวเองนะแล้วก็ลอดสองเส้นมาแบบนี้ เราก็จะกดตรงนี้ไว้ นี่นะ กดตรงนี้ไว้นะคะกดเพื่อเวลาเราดึงมานี่นะ เวลาเราดึงมามันจะได้ติดกับเส้นพอดีนะคะแบบนี้ นะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกเส้นเลยนะคะทั้งแปดเส้นเลยนะ พับมาแล้วก็ สอดเข้าไป นะคะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะเราก็จะดึงลงมาแบบนี้ ค่อยๆดึงมา นี่นะเราก็จะได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้เราก็สอดเก็บค่ะ สอดเก็บทุกเส้นเลยค่ะลอดไปตามแนวริบบิ้นเลย ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลย นะคะ ต่อมานะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นะ นี่นะคะ เราก็จะเอามาสอดนะคะ สอดมา สอดตามแนวริบบิ้นมาแบบนี้เลยนะ เหลือปลายไว้ด้วยนะคะ เหลือปลายไว้นิดนึงเพื่อเวลาเราสอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะได้เห็นนะคะ เห็นปลายริบบิ้นนะคะ เราจะได้สอดได้ง่ายๆนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะ เปิดออกมานะคะ จับเส้นนี้ขึ้นมานะ พับลงมานะคะ บิดม้วนมาแบบนี้ นี่ค่ะ บิดม้วนแบบนี้นะ แล้วเราก็สอดมาในรูถัดมานะคะ นี่นะ ม้วนมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดแบบนี้มา ดันเข้าไปแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกเส้นเลยนะ บิดมา นี่ค่ะ ดึงลงมาแบบนี้ จับขึ้นไปค่ะ พับลงมา บิดม้วนมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่นะคะ ทำแบบนี้นะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราจะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ ได้แบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดเก็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอดกลับไปเก็บนะ สอดกลับไปเก็บตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นะคะได้แบบนี้แล้วนะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ เราจะจับตะแคงนี้นะเราจะจับมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นบิดมาแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็สอดดึงดูนี้ นะดึงมาแบบนี้นะคะ ดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ จับบิดมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดลงมา ทำแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ ทำแบบนี้ทุกเส้นเลยนี่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะทุกเส้นเลยนะคะ นี่นะคะพอเราได้แบบนี้นะได้แบบนี้เราก็พับนะคะสอดกลับขึ้นด้านบนนะ พับแล้วสอดกลับขึ้นไปด้านบนค่ะนี่ค่ะ ทุกเส้นเลยนะคะ พับริบบิ้นแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบนทุกเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะได้แบบนี้แล้วนะคะแล้วก็จับตะแคงมาด้านนี้นะ เราจะมาทำกลีบบัวนะด้านนี้นะคะพับมาแบบนี้ บิดม้วนมาค่ะแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สอดเข้าไป นะได้แบบนี้นะคะพับมาด้านนี้ค่ะบิดมา แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ดูนะคะ กลีบไหนที่ยังไม่สวยเราก็จัดแต่งให้สวยงามนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พับกลับขึ้นด้านบนค่ะ พับกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะ นี่ค่ะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ ทุกเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ แต่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ ดอกบัวมณีจันทน์นะคะ สวยๆง่ายๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ